ความเคลื่อนไหวที่ศรีสะเกษล่าสุดนะครับก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียครับเพราะว่าเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเมื่อครู่นี้เองนะครับปรากฏว่ากระสุนปืนใหญ่จากฝั่งกัมพูชาครับตกเข้ามาในฝั่งไทยอีกนะครับส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอีก1คนนะครับแล้วก็บาดเจ็บอีก1รายครับ โดยกระสุนปืนใหญ่นะครับได้ตกเข้ามาในเขตตำบลเมืองมะลูอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นเหตุให้ประชาชนเสียชีวิต1รายก็คือนายสมศรีลาภบุญอายุ59ปีและบาดเจ็บอีก1รายนะครับคือนายธนกรหาน้ำเกลี้ยงนะครับบาดเจ็บบริเวณหูเจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับซึ่งในส่วนของผู้เสียชีวิตนั้นนะครับ นายสมศรีนั้นเท่าที่ทราบข้อมูลเบื้องต้นนะครับบอกว่าไม่มีญาติมิตรครับแล้วก็อาสากับเพื่อนบ้านครับว่าจะช่วยดูแลทรัพย์สินให้เพื่อนบ้านได้นะครับแต่ก็เกิดเหตุเศร้าขึ้นนะครับเมื่อกระสุนปืนใหญ่จากฝั่งกัมพูชามาตกนะครับทำให้ต้องเสียชีวิตนะครับก็เป็นราษฎรอีกหนึ่งรายนะครับเป็นประชาชนผู้บริสุทธิ์อีกหนึ่งรายที่ต้องเสียชีวิตไปจากเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนขณะนี้ ย้อนไปที่ความเคลื่อนไหวของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเดินทางมายังโรงพยาบาลศรีสะเกษเยี่ยมให้กำลังใจและมอบเงินช่วยเหลือ10 ตำรวจเอกวัชระกุศลพันธ์อายุ 32 ปีซึ่งถูกสะเก็ดระเบิดจากเหตุการณ์กัมพูชาโจมตีเป้าหมายพลเรือนเช่นกันครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมหรือวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาหลังจากนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็เดินทางไปให้กำลังใจประชาชนที่ศูนย์อพยพที่วัดแห่งหนึ่งที่อำเภอพยุ ซึ่งที่วัดแห่งนี้นะครับก็มีประชาชนจากอำเภอกันทรลักษ์นะครับหนีภัยการสู้รบมาใช้เป็นที่อพยพอยู่ที่นี่ นอกจากนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเดินทางร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ตำรวจภูธรศรีสะเกษกำชับดูแลทรัพย์สินของประชาชนที่ต้องละทิ้งบ้านเรือนและอพยพออกมาอยู่ตามศูนย์อพยพต่างๆขณะเดียวกันนะครับก็สั่งเพิ่มเติมครับให้เฝ้าระวังกรณีคนแปลกหน้าซึ่งอาจจะเป็นสายของฝ่ายตรงข้าม เข้ามาชี้เป้านะครับหลังจากที่มีข่าวนะครับว่าทางฝั่งกัมพูชานั้นส่งคนเข้ามาตระเวนนะครับเพื่อชี้จุดยุทธศาสตร์ต่างๆภายในประเทศไทย หลังจากที่ราษฎรตามแนวชายแดนหมู่บ้านต่างๆต้องอพยพออกจากบ้านเรือนตั้งแต่พลเรือนตกเป็นเป้าหมายนะครับก็ปรากฏว่าภาระหน้าที่ในการดูแลบ้านเรือนหลังจากประชาชนย้ายออกมาก็ต้องเป็นของชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านและตำรวจร่วมกันวันนี้ผมจะพาไปชมการทำงานของชุดชรบแห่งหนึ่งที่ร่วมกับตำรวจในหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งห่างจากชายแดนกัมพูชาเพียง10 กิโลเมตรครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แห่งหนึ่งบริเวณแนวชายแดนลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมให้กำลังใจตลอดจนรับทราบผลการปฏิบัติจากชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชุดชรบ โดยหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ห่างจากชายแดนกัมพูชาเพียง10 กิโลเมตร วันนี้มีการควบคุมตัวครอบครัวชาวกัมพูชาที่ปกติทำงานในหมู่บ้านมาไว้ในพื้นที่จำกัด พร้อมขอยึดโทรศัพท์มือถือไว้ชั่วคราวหลังมีกระแสข่าวกัมพูชาให้สายลับตระเวนเพื่อบอกพิกัดจุดต่างๆในฝั่งไทยเกิดขึ้น ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าถ้าเหตุการณ์ปกติแล้วตามแนวชายแดนนั้นชาวไทยและชาวกัมพูชาก็มีการติดต่อทำงานร่วมกัน กลุ่มนี้นะครับเป็นชาวกัมพูชาที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านตัดสินใจนะครับให้มารวมกันอยู่ที่กลุ่มกลุ่มหนึ่ง มีการควบคุมพื้นที่ในช่วงนี้แล้วก็ยึดโทรศัพท์มือถือไว้ หลังก่อนหน้านี้นะครับเกิดกระแสข่าวเป็นระยะว่ามีการจับสายลับกัมพูชาที่ตระเวนแล้วก็ชี้จุดยุทธศาสตร์ให้กับฝ่ายตรงข้ามเกิดขึ้นครับ ทั้งนี้ครอบครัวชาวกัมพูชาระบุพร้อมให้ความร่วมมือกับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน เพราะเข้าใจสถานการณ์ในขณะนี้ดี และเต็มใจให้ยึดโทรศัพท์ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ในทางปฏิบัติ ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบจะมีการออกตรวจรอบๆหมู่บ้าน เฉลี่ย 1-2 ชั่วโมงต่อครั้ง เพื่อป้องปรามและดูแลทรัพย์สิน หลังชาวบ้านตามหมู่บ้านแนวชายแดนต้องอพยพหลังเกิดเหตุรุนแรง ตั้งแต่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา
อ๋อถ้าเจอให้ชาวบ้านที่เขาไม่ยอมอพยพไปไหนเนาะนั่งอยู่หน้าบ้าน เราก็จอดรถแล้วก็ไปนั่งคุยกับให้กำลังใจกับเขาไปนั่งคุยกับเขาถาม สารทุกข์สุขดิบอย่างนี้นะครับ คนแก่ครับ
อย่างไรก็ตาม หากชุดชรบตระเวนตรวจและพบการลักทรัพย์ หรือสิ่งผิดปกติ ก็จะมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ เพื่อให้เข้ามาเสริมการปฏิบัติ โดยล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขอความร่วมมือเพิ่มเติม ให้สังเกตคนแปลกหน้าที่อาจเข้ามาในหมู่บ้านด้วย
ก็เราก็จะจัดชุดนะครับออกลาดตระเวนทุกๆ1ชั่วโมงนะครับกรณีที่ฝนตกนะครับก็จะเลทนิดนึง แต่ถ้าไม่ตกเราก็จะเดินทุก1ชั่วโมงมีทั้งการเดินโดยเท้าเปล่าแล้วก็ใช้รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะครับในการลาดตระเวน หนึ่งก็คือหนึ่งลักขโมยนะครับหรือสองก็จะเป็น บุคคลแปลกหน้านะที่เข้ามาเราก็จะมีการ สกัดนะครับทุกช่องทางนะครับตอนนี้นะครับ
ตำรวจตอนนี้เราได้เสริมการทำงานของชลบยังไงบ้างคะหลังจากที่ชาวบ้านจำเป็นต้องอพยพออกจากพื้นที่ไป
หลังจากที่เราเคลื่อนย้าย ชาวบ้านออกไปศูนย์อพยพแล้วนะครับ ในส่วนของสภ.สถานีตำรวจเนี่ยก็จะจัดชุด กำลัง มาออกตรวจลาดตระเวนเพื่อป้องกันเหตุซ้ำซ้อนอย่างเช่นพวกลักทรัพย์มา ที่จะมาลักวัวลักควายพวกชาวบ้านอย่างเงี้ยที่ชาวบ้านที่ไม่อยู่ เราก็จะจัดออกมาสนับสนุน เราจะออกจัดชุด ออกมาประมาณ2ชุดต่อวันนะครับ ลาดตระเวนร่วมกันกับชุดชลบนะครับหลังในส่วนที่ชลบ หน่วยที่ มีปัญหาก็จะรีบร้องขอมาเราก็รีบมาทำนะครับ
เรื่องของคนแปลกหน้าครับตรงนี้
ใช่ คนแปลกรถแปลกเนี่ยเราจะให้ทุกชุดเนี่ยสังเกตนะครับ คือคนแปลกก็คือคนไม่ใช่ท้องถิ่นรถแปลกก็คือรถไม่ใช่พื้นที่แล้วก็มาสอบถามในเรื่องที่ เกี่ยวกับ ฐานอะไรพวกนี้เราจะเข้าสกัดแล้วก็ควบคุมมาตรวจสอบนะครับทุกคน
หลังกัมพูชาละเมิดข้อตกลงระหว่างประเทศ มีการโจมตีเป้าหมายพลเรือน การอพยพประชาชนตามแนวชายแดนเกิดขึ้นทันที และตั้งแต่นั้นชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านก็เข้ามามีบทบาทในการดูแลทรัพย์สินของประชาชน ซึ่งแม้จะต้องเสี่ยงภัย แต่ทุกคนเต็มใจ เพราะต่างตระหนักว่าในสถานการณ์ปัจจุบัน ความเสียสละและร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่าย ถือเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ณัฐพงษ์ พงษ์พิทักษ์ถ่ายภาพ suwit mingmol สำนักข่าวไทยอสมทรายงาน แม้จะอยู่ตามศูนย์อพยพนะครับ แต่ประชาชนก็ติดตามข่าวสารต่อเนื่องนะครับ ผ่านทางสื่อต่างๆนะครับ รวมถึงโทรศัพท์มือถือ แล้วก็แสดงความผิดหวังตามๆกันครับว่ากัมพูชาแสดงท่าทีผ่านสื่อต่างๆนะครับ ว่าต้องการให้หยุดยิงแต่มักเป็นฝ่ายยิงทางฝ่ายไทยก่อน อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเย็นนี้นะครับ แล้วก็ที่ศรีสะเกษนั้นฝนตกต่อเนื่องมาแล้ว 3 วันก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งของประชาชนที่อยู่ในศูนย์อพยพ ซึ่งต่างก็หวังอยากให้เหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นในขณะนี้ยุติลงโดยเร็วครับ คุณสุตาคุณกุณธิดาครับ